สวัสดีครับ ผมนายกนนพ พรหมชาติ วันนี้จะมาเสนอวงจร Termistor ครับ อุปกรณ์ที่ใช้จะมีดังนี้ 1. บอร์ด Arduino Nano ควบคุมการทำงานของ LED และรับค่าจากตัวปรับอุณหภูมิ 2. LED จะแสดงผลจากค่าที่ได้ 3. ตัวต้านทานจำกัดกระแสที่ไหลเข้า LED 4. ตัววัดอุณหภูมิ จะใช้วัดอุณหภูมิ โดยความต้านทานจะเปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมิ นี่คือตัวอย่างการต่อวงจรนะครับ นี่คือหลักการทำงานของวงจร เมื่ออุณหภูมิสูงเกินค่าที่กำหนด เช่น 40 องศา Arduino จะสั่งให้ขา D11 ทำงานเพื่อติด LED ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่าค่าที่กำหนด LED จะดับ โดย Termistor และ R1 ต่อเป็นวงจรแบ่งแรงดัน ให้ Arduino Nano อ่านค่าแรงดันที่เปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิที่ผ่านขาอนาล็อก Arduino จะคำนวณอุณหภูมิจากค่าแรงดันที่อ่านได้ และแสดงผลอุณหภูมิบน terminal ผ่านการสื่อสารอนุกรม ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ